สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเกรียนเพื่อนผมคนหนึ่งมันชื่อว่าไอเนตันเว้ยทุกคน แล้วมันเนี่ยมันเล่น City BanNa อยู่ ผมทักไปแล้วมันไม่ตอบอ่ะได้ เดี๋ยวจะต้องแกล้งมันสักหน่อย ไอ้จำคนนี้ได้ไหมคุณป้องเลยไอ้คุณป้องเนี่ยคุณป้องเนี่ยคนเนี้ยเกม lag มาก โอ้ shit กราฟิกแทบจะไม่มีแล้วนะฮัลโหลนักเรียนนักเรียนดื้อนักเรียนดื้ออุ้ยยิงพระผิด เอาแล้วไง โอ้ย เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ครับ เออ เอฟ ซี เอฟ ซี ครับ ครับ Tiger XD ครับ ใช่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 ถูกต้องครับ Tiger XD ครับ Tiger XD ครับ เอ๊ะครับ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 ผม Tiger XD ครับ Tiger XD ครับครับครับอย่าเพิ่งมา เอฟ ซี วัดวัดในแชทอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยพรีม คุณป้องคุณปีมตายซะ ตายไปซะคนนี้ไม่เกี่ยวพิมนิ่ง นี่ไม่เกี่ยวคนที่เขาจะทะเลาะกันมีคนมา เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี โอ้พูดไม่อ่านไม่ออกครับ จะบอกว่าทำคลิปอยู่ก่อนทำคลิปอยู่ก่อน สรุปวันนี้จะมาแกล้งหรือมาหา เอฟ ซี อืมครับนี่ทำคลิปอยู่ครับตายไป เย้ได้ออกคลิปได้ออกคลิปคนนี้ได้ออกคลิป คนนี้นะชื่อคนนี้ชื่อคนนี้คนนี้ได้ออกคลิป เราจะไม่ใช่มาหา เอฟ ซี เราจะมาแกล้งเพื่อน ไม่ต้องเลย อุ้ยยิงผิด ตายซะพิมพ์ตายแตกหนึ่งสวยไม่สวยแตกสองสวยไม่สวยบายนี่วัดหรือสถานเลี้ยงเด็กหรือหรืออะไรบราไปไหนกันแล้วอ่ะนี่ไงยิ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 งเอ้ยหลายคนถามว่าเอานี่อันยังไง game pass สิครับพี่มันไม่มีได้ฟรีหรอฮะถูกมากเอ้าคุณระวังระวังนี่ไงคนเนี้ยทักไลน์ไปก็ไม่ตอบ นี่ดูยิงมัน ยิงตาย ปิด พี พี เหรอ แน่ใจเลยแน่นอน แน่นอนเลย จริงด้วยแน่คนนี้น่าจะปิด พี พี จริง ถ้าเขายืนนิ่งๆและยิงแล้วมันจะเขียนว่าปิด พี พี Open or not Open ให้ช่วยกันเดาว่าเขาปิด พี พี ไหม เอ๊ะ ไม่ปิดอ่ะโง่เอง ขุดป้องบุญ ว้ายตายตายตาย แต่กันทั้งตำบลเอาเยาะเย้ยเขาอีกเยาะเย้ยเขาอีกมาดิเอาดิเอาดิเอาดิ นี่นี่นี่ยิงยิงยิงตายตายตายแตกไปซะ ยิงอย่างนี้ก็ทั้งชาติดิแหละ ขวดหาย ไปไหนไปไหน ไปไหน ไปไหน อันนี้จะยิงอีกเอาดิเอาดิ ไว้หลบได้ เจ๋ง ใครเนี่ยหมันไส้ไม่เติม <laughs> หมันไส้เฉยๆ ไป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 นั่งรถกับ เอฟ ซี ไหมไม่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 เราจะมาแกล้งคน คนไหนคนนี้ปาไปยิงยิงใส่กันตุ้มตาม คนไหนอีก คนไหนดิโอ้อาตมาโยเอ้ยไม่ใช่พระเล่นท่ายาก เล่นท่าดีๆหน่อยสิครับไม่เหมาะสม โอ้ชิต หลวงปู่หลวงปู่ก็ออกไปด้วย เฮ้ยแต่เขาชอบ first person น่ะ สมจริงมาก ได้ แตกแน่ โอ้ my god ไปในกองขยะเหรอไปดิ เอ๊ะ หยุดไปไหน หยุด หยุด ตาย โดน reset เฮ้ยไม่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 เขาไม่ได้ตายหรอกเขาแค่ reset อืมรู้แล้วครับ เอฟ ซี ครับแต่คือบอกว่าแค่เข้ามา เอฟ ซี แป๊บเดียวก็ได้ครับอย่าอย่าไม่ยอมมาพิมพ์อย่างนี้ครับ รบกวนเวลาทางคิวนะครับจงรู้ไว้ด้วยครับ ตาย <laughs> เอฟ ซี มาหากันได้เด้อทุกคน อันนี้มาแกล้งคนใน City BanNa ไม่มี part ใดๆทั้งสิ้น ต่อไปเดี๋ยวใบให้ก็ได้เป็นเกมยิงซอมบี้ที่มันอัปเดตใหม่ ขึ้นต้นด้วยตัว T ลงท้ายด้วยตัว S คงรู้นะตัวกลางคือ อะไร เกมนั้นนั่นแหละ เอาไปไหนแล้วไม่รู้ไปไหน reset ตามเข้าไป นี่นี่นี่ รีเซ็ตตามกันไป อ้าว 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 ส้มหยุดเดี๋ยวนี้ จะหยุดไหมลูก ว้าว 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 เอฟ ซี ขึ้นมา ขึ้นมาครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ขึ้นมาฮะ ดี ส้มหยุด ถ้าลูกไม่หยุดแล้วลูกจะโดนยิงปืน เอาปืนกับเอาขวดโหลมาหาปลาไหล โอ๊ย กดออกกดตัวใหญ่ เอ้า เอ้า มีคนนึงหลุด อ้าว เปลี่ยนแมป What อ่ะ คลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวบ๊ายบาย เอฟ ซี ก่อน บ๊ายบาย นี่บ๊ายบาย ภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษพิมพ์ไทยไม่ได้ บ๊ายบาย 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 หยุดคลิปก่อน